ก๊อกก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อกก๊อก ฮัลโหลฮัลโหลทุกคน เป็นกันขี้เกียจทำงานบ้าน ให้ตายเถอะ กวาดเสร็จแล้วก็ต้องมาถู ถูเสร็จแล้ว เอ้า ไม้กวาด มันหลุดออกมาวางอยู่ที่พื้นอีก กวาดถูบ้านกันทั้งวัน ไม่เสร็จสักที วันนี้ค่ะ ไอมีตัวช่วยดีๆ xiaomi นะคะ เขารีวิวว่า กวาดกับถูพร้อมกันไปเลยในครั้งเดียวประหยัดเวลามากๆ เรามาแกะกล่องดูกันดีกว่าค่ะ ว่ามันเป็นยังไงนะ กล่องออกมานะคะว่ามันจะมีอะไรบ้างอยู่ในนี้ มาแล้วดูสิ ไม้ถูพื้นนะคะ ทูไม้ถูพื้น two in one จาก xiaomi นะคะ เรามาแกะดูกันนะคะว่าข้างในนี้มันจะเป็นยังไง อันนี้คือกระบอก อืม แล้วเขาก็มีคู่มือมาด้วยนะคะว่า มันประกอบยังไงนะ เราจะมาลองดูกันดีกว่า ตัวนี้นะคะ Xiaomi Deerma Spray Mop เป็นไม้ถูพื้น two in one นะคะ ที่เราไม่ต้อง กวาดถูสองรอบ แต่เราสามารถกวาดแล้วก็ถูไปได้พร้อมกันเลย มาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าเขาจะมีอะไรให้มันว้าว นี่นะเราก็ประกอบค่ะ เสียบลงไป อืม แบบนี้นะ แล้วนี่คืออะไร นี่นะจากนั้นนะ คู่มือนะคะ คู่มือเป็นภาษาอังกฤษนะ ซึ่งเราก็ พยายามจะอ่านให้ออก <laughs> With hope เขาบอกว่าให้แกะ ให้ผ้ามาหนึ่งผืนตามสไตล์ xiaomi อุ้ย เหมือนว่าเวลากว่านะคะ ให้ปิด ให้ปิดเปิดปุ่มตรงนี้ด้วยนะ เวลากวาด แล้วมันจะแบบเราก็สงสัยว่ามันจะกวาดถูพร้อมกันได้ยังไง เราไปลองกันดีกว่านะคะ ว่ามันจะสามารถกวาดถูพร้อมกันได้จริงหรือเปล่า นี่นะ ประกอบเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ ต้องเอาขวดน้ำนะคะ ไปใส่น้ำก่อนด้วย ทุกคนคะ คือ xiaomi เขาหลอกดาวอีกแล้ว มันไม่สามารถที่จะ กวาดแล้วก็ถูพร้อมกันได้ เออ แต่คือ มันก็เป็นไม้กวาดแบบเนี้ย เห็นปะ ก็เก็บได้แค่ฝุ่นเล็กๆอ่ะ xiaomi คุณหลอกดาว ไม่นะ เนี้ย มันก็ เออ เนาะถ้าจะถู มันไม่ได้ เออ มันก็ถามว่าเก็บฝุ่นได้ง่ายไหม ก็ถ้าเป็นพื้นแบบนี้ก็ถือว่าง่ายอยู่ในระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าเส้นผมก็ยังถือว่าเก็บยากอยู่ เออ คะแนนความสะดวกสบายก็คือซื้อหนึ่งอันได้ถึงสอง ราคาก็เหมือนซื้อสองอันเลย ก็ ก็โอเคอะค่ะ แต่ว่า เนาะ ถ้าเกิดมันสามารถถูได้เลยมันจะดีกว่า เพราะว่าเนี่ยถ้าแบบถ้าไอจะถูใช่ปะ ไอต้องไปประกอบอีกอะเห็นไหมทุกคน เนี่ยมันต้องไปประกอบ เจ้าตัวนี้อีก เราถึงจะสวมหัว อันนี้ได้ ถ้ามันแบบง่ายๆก็คือแบบ ช่วยให้เรา ถ้ามันทำให้เราไม่ต้อง ไม่ต้องแกะ ไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะ the best มากเลยนะ เห็นปะ มันก็คือแบบ มันก็ยังต้องเสียเวลา ทุกคนเห็นไหม เห็นปะ มันยังต้อง อ่ะ มันก็ประกอบง่ายขึ้น แล้วก็ ถูพื้นเนาะ อ่ะ ถูพื้นเหมือนน้อง xiaomi ตัวแรกที่ออกมา อันนี้คือไอทำให้ดู อืม เนาะ คือมัน เออ มันไม่ two in one นะ มันเรานึกว่าถูพื้นกับ นึกว่าแบบถูพื้นกับกวาดพื้นในเวลาเดียวกันได้ ถ้าเป็นแบบนั้นคือดีมาก นะคะ ขอจบการรีวิวไว้แค่นี้นะ เพื่อประกอบการตัดสินใจของคนที่กำลังมองเจ้าตัวนี้แล้วก็จะซื้ออยู่นะ ถามว่ามันดีไหม คือไอว่ามันก็สะดวกเนาะ คือไม่ต้องมีไม้กวาดหลายอัน ใช่ นะคะ รีวิวนะ เออ ไออะเป็นแม่บ้าน xiaomi ไอมีทุกอย่างของ xiaomi ที่เขาบอกว่าดี เออ <laughs> ค่ะ บ๊ายบายค่ะ